สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้เป็นมื้อวันທີ 2 ທັນວາເນາະ ເປັນວັນເສົາ ວັນສຸກເນາະ ວັນສຸກທີ 2 ທັນວາ 2022 ພ.ສ. 2565 ເຈົ້າກໍມາເບິ່ງ <coughs> ການຄອຍປັບປຸງອະນາໄມເດີ່ນບ້ານເດີ່ນຊ່ອງໃຫ້ມັນທັນວັນທີ 2 ທັນວາ ກໍພໍດີວັນທີ 2 ທັນວາກໍຍັງບໍ່ທັນເນາະ ກໍຊ່າງມັນແລ້ວ ຄັນບໍ່ທັນເຮົາກໍເລື່ອນໆໄປອີກ <coughs> ເລື່ອນໄປອີກໜ້ອຍໜຶ່ງກໍໄດ້ເນາະ. ນີ້ ນີ້ ເຫັນບໍ່ ເພາະວ່າປັບອັນໜ້າດິນແລ້ວກໍຊິໄດ້ ກໍຕັດຫຍ້າໃຫ້ຫຍ້າມັນຂຶ້ນເນາະ ໃຫ້ຫຍ້າມັນຂຶ້ນແລ້ວກໍໃຫ້ຫຍ້າຂຶ້ນຂຽວຫັ້ນນະ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ອັນຂີ້ດິນມັນໄຫຼເນາະ ໄຫຼໄປທາງອື່ນຫັ້ນນະ. ນີ້ແຫຼະ ນີ້ ອັນນີ້ກໍປູກະເບື້ອງກະໂລ້ກໍຖືວ່າສຳເລັດແລ້ວ ເພິ່ນກຳລັງ ນີ້ບັ້ນສຸດທ້າຍແມ່ນເນາະ ທຳການລ້າງ ເຫັນບໍ່ ການລ້າງ <coughs> ເຫັນບໍ່ ລ້າງ ຄ່ອຍລ້າງມາແຕ່ເບື້ອງນັ້ນເນາະ ຄ່ອຍລ້າງມາແຕ່ເບື້ອງນັ້ນ. ນີ້ ລ້າງກໍບໍ່ມີຫຍັງ ກໍມີແຕ່ເອົາແຟັບຫັ້ນແຫຼະ ແຟັບ ເຂົາເອີ້ນວ່າຜົງຊັກຟອກບໍຫັ້ນແຫຼະ ຜົງຊັກຟອກຫັ້ນແຫຼະ ໃສ່ແລ້ວກໍລ້າງຖູ ເພື່ອໃຫ້ມັນມີຄາບສີຄາບຫຍັງທີ່ເຂົາເຈົ້າທາໝົດເນາະ ໃຫ້ມັນອອກ ເລື່ອງລາວມັນ. ນີ້ ໄປ ໄປ ນີ້ ໃສ່ແຟັບໃສ່ຫຍັງນີ້ແຫຼະ ເອົາແຟັບໃສ່ເອົາເນາະ ນີ້ ໃສ່ແຟັບເອົາຫັ້ນນະ ອັນທີ່ເວົ້າເນາະ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ຫຍັງດອກ ໃສ່ແຟັບແລ້ວກໍຖູ ຖູ ຖູ ພໍໃຫ້ຄາບສີຂາວ ຄາບສີຄ້າງຢູ່ຫຍັງເນາະ ມັນອອກແລ້ວກໍແລ້ວໄປຫັ້ນນະເນາະ. ເອົາ ເບິ່ງເທົ່ານີ້ ເບິ່ງແຕ່ຕອນ ເບິ່ງແຕ່ພື້ນເນາະ ບໍ່ໃຫ້ເຫັນເນາະ. ເອົາ ໄປ ນີ້ ຖືວ່າວຽກງານກໍຖືວ່າລຸລ່ວງໄປເນາະ ເນາະ. ທີ່ກໍວ່າທີ່ໃຫ້ແລ້ວກ່ອນທີ 2 ທັນວາ ວັນອັນຊາດຂອງລາວເນາະ. ມັນບໍ່ແລ້ວກໍເຮົາກໍເລື່ອນໄປອີກ ເອົາຈັກມື້ສອງມື້ ຈະເລື່ອນໄປມື້ນີ້ນີ້ແຫຼະເນາະ ເພາະທີ່ມື້ນີ້ມັນຕ້ອງໄດ້ພັກຜ່ອນເນາະ ຫຼິ້ນບຸນຫຼິ້ນຫຍັງ.
นี่ ลงไป นี่ ไม้ ซานไปซะแล้ว นี่ นี่ ไม้ใบตอง เนาะ <coughs> นี่ก็พอดี ปลูกหญ้าปลูกหยังก็ได้ไปแล้วเนาะ งั้นก็ถือว่าปลูกหญ้า หญ้ากำลังขึ้น อันนี้ก็ปัดกวาด คอยปัดคอยกวาดไปซะแล้วนี่ อันท่อนไม้ก็ถือว่าได้ผ่าเรียบร้อยแล้วเนาะ เอามาตั้งใส่โต๊ะไว้เรียบร้อยแล้วเด้อ เรียบร้อยแล้ว นี่ นี่ เรียบร้อยแล้ว ผ่าเป็นเปียง ได้สามเปียงเนาะ ไม้ท่อนหนึ่งถือว่าได้สามเปียง เนี่ย ตั้งใส่โต๊ะไว้แล้ว อันนั้นสิลงสีเนาะ เอายาฆ่ามอดก่อน ยาฆ่ามอดฆ่าปลวกก่อน ลงก่อน ลงแล้วก็สิใส่สี ทาสีกันหั้นแหละ สีเหลื่อมหั้นแหละ บ่แม่นสีอะไร สีเหลื่อม สีเหลื่อม สีไม้เนาะ สีไม้แล้วก็ทาสีเหลื่อม นี่ เนาะ มื้อนี้วันที่ 2 ธันวา ก็เลยว่า เบิ่ง ว่าโต๊ะ ว่าเปียงหนาประมาณ 10 เซนนี่แหละ หนาประมาณ 10 เซน 10 เซน 10 ปลายเซนพุ้นละนี่นะ เห็นบ่ นี่ เอา บัดนี้สิเปิดบ้านให้เบิ่ง หรือว่าเปิดเฮือนเนาะ นี่แหละ เฮือนข้าพเจ้าเนาะ บัดนี้เนาะ แล้วเราก็สิเปิดเฮือน นี่เฮือนนะ ที่ว่าก็เฮ็ดสร้างมาแล้ว อยากว่าเกือบ 10 ปีเนาะ จึงค่อยแล้ว เนาะ สร้างมาที่ว่ามันก็มี โอ้ มันมีประวัติมาดน ตั้งเริ่มตั้งอันน่ะเสา ตม. เนาะ ปี 2012 เนาะ ปี ค.ศ. 2012 นะ มาแล้วปี 2022 ก็ถือว่า 10 ปีเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าก็เฮ็ดตามงบประมาณที่มีเนาะ บ่แม่นว่าเฮ็ดตามงบประมาณมีเท่าใดก็เฮ็ดไปเท่านั้น เฮ็ดเทื่อเล็กเทื่อน้อยเนาะ บ่แม่นวางงบประมาณ มีงบ มีเงินบาทเดียว งบประมาณบาทเดียวแล้วเฮ็ดหั้นนะ ถือคือเอาแหละ สะสมเงินนั่น 10 ปีจึงค่อยว่าสำเร็จหั้นนะ มันจึงค่อยว่าเป็นเฮือนแบบอันน่ะ อันที่ว่าสามเทื่อเฮ็ดก็ว่าแม่น สามเฟส เฟสที่หนึ่งแม่นนี่หลังนี่ นี่ก่อนนี่นะ นี่เนาะ เฟสที่สองละแม่นเฮือนครัวทางหลังพุ้น เฮ็ดยาวไป เฟสที่สามจึงค่อยแม่นเฮ็ดตัวนี้ตื่มขึ้นมานี่นะ เฮ็ด เขาเอิ้นเพิ่นว่าเฮ็ดฮ้านพระ ห้องรับแขกเนาะ อันน่ะ ต่าง อันนี้จุดประสงค์ก็แม่นว่าเนาะ มันมีที่มาที่ไปที่มาเนาะ ที่ไปที่มาหมายถึงว่า ตอนลูกข้าพเจ้ายังอายุเนาะ 9 ปี 10 ปี เขาเจ้าก็มีความใฝ่ฝันอยากเนาะ ได้บ้านเนาะ ได้เฮือน ก็มีเฮือนอยู่นำพ่อนำแม่นำหยังหั้นล่ะไป ก็มันก็เฮือนมันก็เก่า มันก็หลายปี 20 30 ปี 10 ปีแล้วนะ แล้วก็เขาเจ้าก็บ่อยากอยู่หลังเป็นของตัวเองเนาะ จึงค่อยว่า ในปี คือตอนลูกอายุ 10 ปี คือว่าสิเฮ็ดแนวใด ละมันมีแนวคิดแตกต่างกันเนาะ ระหว่างพ่อกับแม่กับลูกเนาะ หั้นนะ เอาเว้าเรื่องพ่อก่อน พ่อนี่จะได้ พ่อนี่มีความใฝ่ฝันว่า อยากได้เฮือนแบบ บ่แม่นเฮือนแบบลาว แบบเฮือนแบบอยู่แคมทะเล เพราะว่าบ่เคยมีทะเลนำเพิ่นเนาะ เฮือนทะเล สว่างแจ้งเนาะ เปิดหน้าต่าง เปิดป่องเยี่ยม เป็นที่ว่าเฮือนแบบทะเลก็สิเห็นนำกันล่ะ มันส่วนหลายมันใส่แก้วหมดเนาะ หั้น มักแนวนั้น มีลมพัดมาเย็น อันความจุดประสงค์ตอนนั้น ตอนสมัย อันนั้น สมัยลูกยังอายุ 10 ปี แสดงว่า 20 ปีก่อนหน้านี้หั้นนะ แล้วลูกหั้นลาวว่า อยากได้แบบอันน่ะ แบบอันนั้น แบบอันนั้น เพิ่นว่าเมดิเตอร์เรเนียน เมดิเตอร์เรเนียนสะพัดมัน เมดิเตอร์เรเนียนมันสำหรับบ่มี มันปึ๊บแด มันเฮ็ดเป็นรูปคกๆ เค็กๆ บิดๆ เบี้ยวๆ หั้นเด้ หั้นน่ะ แก้วนี่มีน้อยหั้นน่ะ หนาๆ แบบเมดิเตอร์เรเนียน โอ้ ที่แน่นอนหั้นน่ะลูก บัดแม่อยากได้แบบทรงลาว ຊົງລາວມີຂັ້ນໄດຂຶ້ນທາງໜ້າເພິ່ນຫັ້ນນະ ເພາະວ່າຊົງລາວຂັ້ນໄດ ແລ້ວຊົງລາວກໍເປັນເຮືອນໄມ້ແຫຼະ ຂັ້ນໄດກໍຂັ້ນໄດໄມ້ຂຶ້ນທາງໜ້າ ສຸດທ້າຍມາຫັ້ນນະ ຄ່ອຍວ່າມາຄົ້ນຄວ້າກັນໄປຄົ້ນຄວ້າມາວ່າ ມັນສະພາບເງື່ອນໄຂໂລກເຮົາປັດຈຸບັນນີ້ຫັ້ນນະ ມັນກະເລື່ອງການອະນຸລັກອັນນະເນາະ ປ່າໄມ້ເນາະ ມັກທຳມະຊາດ ປ່າໄມ້ບໍ່ ມັນຖືວ່າເພິ່ນໃຫ້ລົນນະລົງກັນ ລົນນະລົງກັນທີ່ສຸດເນາະ ຢາກໃຫ້ປາສະຈາກການຕັດໄມ້ທຳລາຍປ່າຕ່າງໆຫັ້ນນະ ຫັ້ນ ຈຶ່ງຄ່ອຍວ່າເຮັດແນວໃດນໍຫັ້ນນະ ຈຶ່ງຄ່ອຍຊິຊິມາ ຈຶ່ງຄ່ອຍຊິເຮັດອັນເຮືອນໄດ້ແບບທີ່ວ່າບໍ່ໃຫ້ທຳລາຍອັນສິ່ງແວດລ້ອມຫຼາຍຫັ້ນນະ. ກໍເລີຍວ່າ ພໍ່ກໍເລີຍວ່າ ເອົ້າ ພະຍາຍາມບໍ່ໃຫ້ມີໄມ້ເນາະ ກໍໃຫ້ມັນໄດ້ໃຈໝົດທຸກຄົນເນາະ ໄດ້ໃຈໝົດທຸກຄົນ ໃຫ້ມີອັນຊົງຫັ້ນຊື່ໆ ເປັນຊົງອັນຊາຍຫາດແຄມທະເລ ຊົງເມດິເຕີຣານຽນເນາະ ແລ້ວກໍຊົງລາວເນາະ. ຊົງຊາຍຫາດແຄມທະເລ ຖືວ່າຢາກເປັນແບບຄືຊົງໄທຫັ້ນແຫຼະ ເຮືອນບ້ານເຮືອນຢູ່ແຄມທະເລວ່າຊັ້ນໄປ. ແລ້ວລູກຫັ້ນວ່າເອົາຊົງເມດິເຕີຣານຽນ ເມດິເຕີຣານຽນນີ້ມັນແບບວ່າເຮືອນແບບບໍ່ເປັນສີ່ຫຼ່ຽມ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ເປັນຮູບຄົດໄປຄົດມາໜາໆ ແລ້ວກໍມີໜາໆເນາະ ຫັ້ນ ເປັນຮູບອັນນັ້ນທີ່ວ່າບິດໆບ້ຽວໆຫັ້ນນາ. ກໍເພິ່ນເຫັນຢູ່ບໍ່ແຄມທະເລ ເມດິເຕີຣານຽນກໍແຄມທະເລຫັ້ນລະ ແຕ່ວ່າຊົງເອີຣົບວ່າຊັ້ນໄປເນາະ ຊົງເອີຣົບເພິ່ນນະ ຈຶ່ງຄ່ອຍວ່າເຮັດມາ ກໍເລີຍວ່າອອກມາເປັນຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ໄດ້ໃຈທາງຝ່າຍອັນຍິງແດ່ເນາະ ຝ່າຍແມ່ແດ່ ວ່າຂັ້ນໄດຂຶ້ນທາງໜ້າ ແຕ່ວ່າເລີຍຕາມເງື່ອນໄຂວ່າບໍ່ ຄັນຂຶ້ນທາງໜ້າມັນຄືກັບເປັນສູນບໍລິການ ສູນເນາະ ສູນບໍລິການ ສູນອັນນັ້ນນະ ຫັ້ນ ຈຶ່ງຄ່ອຍວ່າອັນຄືກັບປົດຕຳຫຼວດບໍ່ຫຍັງຫັ້ນນາ ຂັ້ນໄດຂຶ້ນທາງໜ້າ ຄືເຮືອນໄທຫັ້ນນະ ເລີຍບໍ່ເອົາຊະ ເອົາທາງຂ້າງຊະຫັ້ນນະ ກໍເລີຍວ່າເອົາທາງຂ້າງຫັ້ນນະ ກໍເລີຍວ່າໃຫ້ຂຶ້ນທາງຂ້າງ ແລ້ວກໍອັນເຮືອນກໍມີ ເພິ່ນວ່າເຮືອນຊົງລາວນີ້ແມ່ນເຮືອນມີກ້ອງຕາລ່າງຫັ້ນນະ ເຮືອນມີກ້ອງຕາລ່າງນີ້ນະ ເຫັນບໍ່?
แล้วมีกล้องตาราง เห็นบ่ นี่นะ นี่ เห็นบ่ครับ มีกล้องตารางให้พร้อม พอไว้ได้นั่งลิ้นนั่งหัวกันไปหั้นนะ นี่ แล้วก็มีเฮือนครัว เฮือนครัวนี่ใหญ่ คือมีห้องโถงของเฮือนครัวแบบเฮือนครัวลาว แล้วก็เฮือนครัว ทั้งเฮือนครัวแบบลาว เฮือนครัวแบบไทย แบบหยังหั้นแหละ หลายๆ แบบ แบบเออโรป แบบหยัง แล้วแต่ไผสิอยากเฮ็ด คิดอยากเฮ็ดเนาะ นี่นะ นี่ นี่ จึงค่อยว่าปราศจากที่ว่าไม้ หลีกเลี่ยงไม้เราไป ไม้มันใช้ตั้งแต่ประตูเนาะ ส่วนป่องเยี่ยมแม่นเป็นพลาสติกกันความร้อนเนาะ พลาสติกกันความร้อนเนาะ ประตูเป็นจึงค่อยเป็นไม้เนาะ ส่วนอื่นก็แม่นเป็นเหล็กเป็นหยังไปหมดเนาะ เอา เจ้าก็สิอธิบายรวมๆ อันนี้ก็ยังบ่แล้วเนาะ น้ำพุน้ำพียังบ่แล้ว นี่ นี่ สุดท้ายนี้ ใช้พรทุกๆ ท่าน สุขภาพเข้มแข็งแข็งแฮง ได้เห็นบ้านหรือว่าเฮือนข้าพเจ้าแล้ว วันนี้เขาจะเปิดเผยเฮือนข้าพเจ้าแล้ว แล้วก็ถือว่ามื้อเนาะ มื้องามยามดี วันนี้วันที่ 2 ธันวาเนาะ แล้วข้าพเจ้าก็อาจจะ ต่อไปอาจจะเฮ็ดบุญเฮือนบุญซานหั้นละ เวลาขึ้นเฮือนใหม่เฮือนหยังไปว่าซั่นต่อไป ที่จริงมัน 10 ปีแล้วเฮือนหั้นน่ะ มันค่อยแล้ว ก็แล้ว แล้วมันค่อยสิขึ้นว่าซั่นต่อไป สร้างมัน 10 ปีก็ถือว่าแล้ว แล้วก็ถือว่าแล้ว เขาเจ้าก็จน คันที่ว่าจนเกษียณอายุบำนาญไปแล้วหั้นน่ะ จึงค่อยว่าได้เฮือนเป็นของส่วนตัวเนาะ พอได้อยู่กับลูกกับหลานสืบต่อไป โชคดี โชคดีทุกๆ คน